TheVoicePride
ก็แค่น้ำตา ที่มันไหล แค่นอนพักไม่นานมันก็สางไหม หยุดที่เสียงให้เขาเธอไป บอกเลยฉันก็แค่เสียใจแต่ ไม่แคร์ เจ็บไปแล้วหมดไปแล้วลืมไปแล้ว พอได้แล้วเลิกกันแล้ว you refuse ขอฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ ฉันแค่รักเธอเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่ความรักที่หล่นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไป มันต้องเข้าแข่งทุกๆครั้งส่วนจนมันแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตาที่มันไหลแค่นอนพักไม่ นานมันก็สางไหม หยุดที่เสียให้เขาเจ็บไปหยุดที่เสียให้เขาเจ็บไปบอกเลยฉันก็แค่เสียใจ แต่ไม่แค่
สุดยอด
สุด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 
โอ้โห
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อเอิร์กเอิร์กนะครับ
เอิร์กเอิร์กน่ารักจังเลย
ดีจัดมาก
หรือตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ร้องเก่งมากร้องเก่งมากแล้วก็เพลงถูกจริตเรามากเลยไพเราะมากๆเลย
ขอบคุณมากๆ ครับ
แต่ว่าก่อนที่จะพูดอะไรต่อไปอ่ะ ขอดูชุดข้างในเดี๋ยวได้ไหม
จริงเหรอคะพี่เบน
อ๋อ เนี่ย
เอาแบบ
เอ้า
คนที่นั่งข้างๆพี่เขาก็ใกล้ๆอย่างนั้นเลยนะ
อุ้ย ใจตรงกันเลยค่ะพี่
เออ
แป๊บนึงนะ อีกแล้วเหรอ เพิ่งมาอาจจะไม่รู้ว่านี่เป็นรอบที่5แล้วที่ถอด
รอบที่6คงไม่เป็นไรไหมคะ
นั่นน่ะสิ
ไม่เป็นไรค่ะในเรื่องร้องเพลงขอให้ไว้ใจแม่ส่วนเรื่องอื่น แม่ยกให้
Oh my god Oh my god
เกลียดความอั้น ยินดีด้วยขอต้อนรับสู่ The Voice Pride ครับ
โอ้ my โอ้ชุดแรงมา
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับเอิร์ก
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
สุดยอดมากเลยครับ
โอ้ strong มาก Your voice is so strong เก่งมากลูกไป แล้วเดี๋ยวมาเลือกกัน
สุดยอดครับสุดยอดครับ